สวัสดีครับ หลังจากที่ลงข่าวเรื่องเปิดตัว truemove H นะครับไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความเร็วของ truemove H ที่คุยนักคุยหนาว่าเร็วถึง 42 เมกร่วมกับ dtac 3G ที่ก็คุยเช่นเดียวกันว่าความเร็วถึงระดับ 42 เมกเนี่ยบน Samsung Galaxy S2 นะครับว่าความเร็วของทั้งคู่เนี่ยที่เปิดตัวมาในเวลาไล่ๆกันเนี่ยความเร็วได้ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูที่ตัว truemove H ก่อนนะครับ อันนี้ตัว Speed Test นะครับ เราก็วัดเป็นปกตินะครับใช้ตัวเซิร์ฟเวอร์ในประเทศไทยนะครับ อันนี้เป็นซิม truemove H นะครับ ไปแล้วครับ ความเร็วตอนดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณ 1.27 เมกนะครับ ส่วนขาอัปโหลดอยู่ที่ 3.34 เมกครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนซิมเป็น dtac 3G นะครับ นี่ส่วนนี้ซิม dtac เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ ครับ ครับ อันนี้ขึ้นเป็น 3G ขึ้นเป็นเครือข่ายของ dtac แล้วนะครับ บนหน้าจอนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการทดสอบเลยครับ การทดสอบก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็คือใช้ตัว Speed Test App Test ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ของในประเทศไทยนะครับ อันนี้ผลออกมาแล้วนะครับ ความเร็วของ 3G dtac ในส่วนของอัปโหลดเนี่ยอยู่ที่ 2.53 เมกส่วนอัปโหลดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 850K ซึ่งก็สลับกับ truemove ที่ตัวอัปโหลดจะแรงกว่าครับ เดี๋ยวเราขอพักเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดู test บน iPhone 3GS ทั้งคู่เหมือนกันครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ สวัสดีครับ อันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ อันนี้มา test บน iPhone 3GS นะครับ ซึ่งสเปคตัว <coughs> ขาดาวน์โหลดของ iPhone 3GS กับ iPhone 4 นี่ก็คือเหมือนกันก็คือรองรับความเร็ว 3G ที่ 7.2 เมกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองมา test iPhone 3GS กับ SIM truemove H ก่อนนะครับ การทดสอบก็คือเหมือนกันนะครับ กับที่เราทำไปเมื่อกี้ก็คือ test บนแอป Speed Test นะครับ โดยเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็เลือกเป็นของประเทศไทยนะครับ อันนี้ความเร็วของ truemove H นะครับ ก็ speed ของดาวน์โหลดจะอยู่ที่ประมาณ 3.3 เมกนะครับ ส่วน ขาอัปโหลดอยู่ที่ 300 กว่า K ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นข้อจำกัดของตัวเครื่องที่ รองรับ speed ขาอัปโหลดได้แค่หลักประมาณ 500K ประมาณ 3 4 300ถึง 500K นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นซิมของ dtac นะครับ สัญญาณมาแล้วครับ โอเคครับทำการ test เลยละครับ ก็การ test ก็แบบเดียวกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน นี่คือความเร็วของ 3G dtac นะครับ ก็ผลเป็นไปตามที่เห็นนะครับ ก็คือความเร็วของ ทาง dtac เนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในการทดสอบครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ทดสอบแบบมีสภาพแวดล้อมปิดหรือมีอย่างไรก็คือเป็นการทดสอบแบบ เร่งด่วนจริงๆ โดยความเร็วของ dtac บน iPhone 3 ก็ได้ประมาณ 500K นะครับ ส่วนขาอัปโหลดก็ได้ประมาณ 130K นะครับ ก็ใครที่ใช้ ทั้งคู่อยู่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบแบบอย่างคร่าวๆจริงๆ ครับ สวัสดีครับ